ณโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
เช้านี้ครับมาเที่ยวตลาดปลาครับว่าจะมาหาอาหารเช้ากินกันนะ ตอนนี้เวลาที่ผมมาเที่ยวนี่ตอนช่วงเจ็ดโมงเช้า
มีคนแนะนำนะครับ ถ้ามาเที่ยวโตเกียวนะครับ อาหารเช้าที่อร่อยๆจะไปที่ไหนต้องมาที่นี่เลยครับ ตลาดปลาซึกิจินะครับ
มีร้านอาหารด้วยกินตรงนี้เลยยืนกินนะครับ
เดินสำรวจกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
ร้อน โว้ว หุยร้านหมูย่าง
คือร้านที่เนี่ยมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวขอเดินแบบทั่วๆก่อนนะ
โอ้เทมปุระ ร้านเทมปุระเอ้ย โอ้ยดีปลาสดสดปลาสดสด ปลาสองร้อยครับอะไรแบบนี้ โอ้ยปูฮอกไกโดเลยครับ
มาครับมามาลองแปลงเป็นเงินไทยดูนะครับ
ข้าวปลาไหลครับ นี่ย่างหอย หนึ่งพันเก้าพัน อืม
อันนี้คล้ายๆที่กินเมื่อคืนพันเก้า
อ่าถูกกว่าเมื่อคืนด้วยนะเนี่ย
เดินมาตั้งนานยังหาและกินไม่ได้เลยนะครับ มันเลือกไม่ถูกเลยเยอะมากจริง ถ้าเพื่อนๆมีร้านเด็ดๆในตลาดปลาซึกิจิที่โตเกียวนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อยแล้วกันนะครับ และเราก็มาเจอร้านนี้ครับ sadoodta มากเลย เพราะว่านักท่องเที่ยวเพียบเลยนะมุงกันอยู่ ไปดูกันว่าเขาดูอะไรกันนะ
โอ้
โอ้ หัวปลาตัวใหญ่มาก ร้านนี้นี่เขาประมาณว่าสั่งตรงนี้กินตรงนี้ทำตรงนี้เลยครับ แบบว่าสดๆกินสดๆเลยนะฮะเขามีซอสมีอะไรวางให้ครบเลย และยืนกินได้เลย ก็เป็นร้านปลาดิบนะครับ ซื้อกลับบ้านก็ได้นะครับ ปลาที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นปลาทูน่ายักษ์นะครับ
แล้วเขาจะทำให้เราใหม่ๆเลยนะครับ นี่
มาดูเขาหั่นปลากันหน่อยแล้วนะครับ ดูความพิถีพิถันของชาวญี่ปุ่นนะครับ ว่าทำไมต้องมายืนกินหน้าร้านนี้ด้วยนะครับ เพราะความสดและความน่ากินแบบนี้นี่แหละ
มีดครับดูมีดลีลาการหั่นโอ้โห
อันนี้ก็เป็นข้าวเหรอเนี่ยข้าวนี่ก็มีข้าวนะ เออก็จะพี่เก๋กินอันนี้ดีกว่า
มีดนี่คมกริบเลยนะครับ
ว้าว น่ากินมากครับ
มีคนเคยคอมเมนต์ในคลิปของเรานะครับ คลิปแบบแล่ปลาอะไรแบบนี้นะของชาวญี่ปุ่นนะครับ อยากได้มีดแบบนี้นะฮะ หาที่ไหนที่ตลาดปลาซึกิจินี่ก็มีขายนะครับ เยอะหลายร้านเลย
ว้าว
นะ
Excuse me เขาทำให้ใหม่ๆเลยอะแบบ
ซูชิ
แล่สดๆเมื่อกี้เลย
สดๆใหม่ๆ โอ้จะมีนี่อุปกรณ์ให้กินเลยนะครับก็คือเราสามารถกินตรงนี้ได้แล้วก็ทิ้งขยะตรงนี้ได้เลย
ก็อุปกรณ์การกินก็มาทั้งตะเกียบทิชชู่นะครับ น้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ ยืนกินตรงนี้เขาก็มีถังขยะรองรับไว้เรียบร้อย
อ๋อไหนดู ปลาหน่อยโอ้โหชิ้นใหญ่มากอะ ชิ้นมันเบิ่มเลยใส่ดอกไม้มาให้ด้วยหนึ่งดอก โอ้โห
ไปพี่
ชิมเลย
ไปครับไปเดี๋ยวเราไปหาหอยย่างกันต่อดีกว่านะครับร้านนี้ครับดูคนเยอะเหมือนกันนะคนมุงเพียบเลย
อันนี้ย่างหอยย่างปูโอ้ มันมีหอยเชลล์มาย่างนะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวซื้อสักตัวหนึ่ง
ก็ดูวิธีการย่างหอยกันไปด้วยเลยนะครับว่าเขาจะเอาหอยมาแล้วเนื้อหอยเนี่ยเขาจะตัดแล้วก็วางบน เปลือกหอยเลยแล้วก็ย่างทั้งเปลือกหอยเลยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟเผาช่วยแบบนี้เลยนะครับ
ต้องย่างอย่างนี้ หาเครื่องย่างอยู่มันหลายร้านแล้ว สุกแล้วครับตะเกียบมาก เนี่ยยืนยืนข้างๆยืนหน้าร้านยืนหน้าร้านนี่กินตรงนี้
เขาใส่จานมาให้เราพร้อมกินเลยนะครับเวลากินก็ยืนกินที่หน้าร้านนะครับแล้วก็กินเสร็จก็คืนจานนะครับ
โอ้ อ่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ้นี่ครับ ได้มาแล้วครับทั้งหอย แล้วก็ปลาโอ้
ไปเทียบกับ
เทียบกับหน้าปาก ปากยังเล็กกว่าชิ้นปลานี่เลยครับ
อ่า หอมอ่ะ
หอมอ่ะชิมสิ
ควันขโมงเนี่ย
อืม
อืมหอมอ่ะ
โอ้โห
ชิมเดี๋ยวดีอ่ะ เมื่อกี้มองตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ
แล้วก็สำหรับแผนที่นะครับตลาดปลาซึกิจิอยู่ตรงนี้เลยนะฮะห่างไม่ไกลจาก สถานีรถไฟฟ้าโตเกียวสักเท่าไหร่นะนั่งมาไม่กี่สถานีเองก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับรายการตอนหน้านะครับจะพาไปกินที่ไหนนะครับรอติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินร้านอาหารอร่อยระดับมิชลินที่สิงคโปร์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ subscribe นะครับฝาก subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรายการตั้งทานสายแดกของเรานะครับจะลงทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มนะครับ บน YouTube ครับเจอกันครับช่องท่องเที่ยวsadoodtaนะครับ